สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวคลอดลูกหมอลืมผ้าก๊อซไว้กว่า2 เดือนเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างพูดถึงกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับสำหรับกรณีของหญิงสาวรายหนึ่งที่เธอโพสต์ข้อความว่าตัวเองนั้นได้คลอดลูกออกมา2 เดือนกว่าๆแล้วเพิ่งจะมารู้ความจริงว่าตอนที่คลอดนั้นทางหมอที่ทำคลอดนั้นได้ลืมผ้าก๊อซเอาไว้ในช่องคลอดซึ่งผ้าก๊อซที่หลุดออกมาจากช่องคลอดนั้นมีกลิ่นเหม็นมากๆแต่ถือว่ายังโชคดีมากๆที่ตัวเธอนั้นไม่ได้ติดเชื้ออะไรร้ายแรงโดยมีการระบุว่าขออนุญาตแอดมินนะคะฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะบล.ผิดกฎลบได้นะคะวันที่ 17 มีนาคม 2564 แม่ได้คลอดน้องออกมาที่โรงพยาบาลคลอดธรรมชาติวันที่คลอดน้องแม่มีเลือดไหลไม่หยุดหมอเลยยัดก้อนสำลีหรือผ้าก๊อซเพื่อหยุดเลือดแต่หมอเอาออกแล้วแม่ไม่คิดว่าหมอจะเอาออกไม่หมดหลังออกจากโรงพยาบาลได้15 วันน้ำคาวปลามีกลิ่นเหม็นมาก 29 เมษายน 2564 หมอนัดตรวจหลังคลอดที่อนามัยใกล้บ้านแต่หมอไม่ได้ตรวจภายในให้หมอถามแค่อาการเบื้องต้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะหมอบอกว่าไม่มีอาการปวดท้องหรือเป็นไข้ก็ไม่เป็นไรพอคลอดน้องได้2 เดือน 8 วันเหมือนมีอะไรหลุดออกมาจากช่องคลอดแม่ก็เลยดึงออกสรุปเป็นผ้าก๊อซก้อนใหญ่ไม่เข้าใจชีวิตคนทั้งคนทำไมถึงทำงานสะเพร่าแบบนี้ดีที่ยังหลุดออกมาไม่มีอาการติดเชื้อผ้าก๊อซก้อนใหญ่และเหม็นมากในระยะ2 เดือนไม่มีอาการปวดท้องและเป็นไข้แบบนี้ถ้าติดเชื้อตายมาใครจะรับผิดชอบคะแฮชแท็กแบบนี้สามารถฟ้องเอาผิดได้ไหมคะแฮชแท็กขออภัยในรูปไม่สุภาพค่ะผิดกฎลบได้นะคะหลังจากที่ได้โพสต์ออกไปชาวเน็ตคอมเมนต์รัวๆเลยว่าฉันจะกล้าไปคลอดลูกไหมเนี่ยแบบนี้อีกท่านบอกว่าไปหาหมอโรงพยาบาลที่ทำคลอดเลยค่ะแจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนถึงผ้าก๊อซจะหลุดออกมาแล้วควรจะรักษานะคะเวลา2 เดือนคือนานมากอีกท่านบอกว่าเป็นตาย่านแท้ลินมักง่ายคักแท้อีกท่านบอกว่าโอ๊ยตาย่านแท้จ้าดีนะที่หลุดออกมาอีกท่านบอกว่าผมอยากรู้ว่าหมอโรงพยาบาลจบมาจากไหนครับไม่ได้เรื่องสักคนก็ว่าได้ผมเคยเจอกับตัวเองมาแล้วครับอีกท่านบอกว่าหมอบอกเคยละเอียดหมู่รถล้มม้ามแตกว่าบอกเป็นอย่างส่งโรงพยาบาลค่อยหูว่าม้ามแตกจากได้ตรวจบออีกท่านบอกว่าถ้าคุณไม่ฟ้องก็จะมีเคสแบบนี้อีกค่ะเป็นต้นจากนั้นต่อมาหลังกลายเป็นข่าวดังทางโรงพยาบาลที่หญิงสาวไปคลอดลูกก็ได้มีการส่งหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลและเจ้าหน้าที่หอบกระเช้ามามอบเป็นขวัญและกำลังใจและถือเป็นการขอโทษและยอมรับว่าคือความผิดพลาดในระบบการทำงานซึ่งเรื่องราวก็จบลงด้วยดีครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ